ทุกคนสวยมากนะคะฟ้าหลวง Resident Hotel ทุกคนไม่ไกลจากบึงสีไฟแล้วก็ไม่ไกลจากวัดท่าหลวงจริงๆเดินมาจากรถไฟพิจิตรนะเมื่อวานเราเดินชมเมืองมาเรื่อยๆแล้วก็พามาเจอเนี่ยค่ะฟ้าหลวงสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่สัมภาษณ์หน่อยได้เปล่าสั้นๆสั้นๆเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วมาก็ประทับใจเลยต้อง
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอบคุณฟ้าดินนะที่ทำให้พี่ตัดสินใจเพราะว่านี่พี่จะเล่าให้ฟังพี่ไปเหนือมาทริปเนี้ยก็ไปเชียงใหม่ ลำปางพิษณุโลกแล้วก็ในใจอ่ะโอ้พิจิตรเมื่อไหร่เราจะได้มีโอกาสจังหวะแล้วเราก็กลัวว่ามาแล้วเนี่ยเหมือนกับ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแล้วก็ผ่านตลอดนะนั่งรถไฟอะฝันว่าวันหนึ่งจะต้องมาเมืองของ พระเจ้าเสือ
ใช่ค่ะ
เอ่อจังหวัดที่มีหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินเดี๋ยวพี่ถามเป็นความรู้นิดนึงหลวงพ่อเงินนี่อยู่ตรงไหนจ๊ะ
อ่าหลวงพ่อเงินจะอยู่อำเภอโพธิ์ทะเลค่ะจะอยู่วัดบางคลาน
โอ้ก็คงไม่ทันแน่แต่ที่แน่ๆที่พี่โชคดีคือพี่ได้มาพักที่เอ่อเนี่ยค่ะฟ้าหลวง
ใช่ค่ะ
Resident Hotel ทุกคนซึ่งจริงๆไม่ไกลจากรถไฟนะเมื่อวานตัดสินใจฉันจะต้องงมทางมาให้ได้ไม่รถรถราไม่ยอมขึ้นนะเพื่อจะได้สัมผัสว่าและที่โชคดีคือได้ผ่านวัดท่าหลวง
ใช่ค่ะวัดใหญ่วัดหลวง
อยู่กึ่งกลางของโรงแรมตรงนี้กับรถไฟทุกคนที่จะไปบึงสีไฟตรงนี้เห็นว่าไปบึงสีไฟตรงนี้ก็ไม่ไกลแล้ว
ใช่ บึงสีไฟประมาณกิโลครึ่งค่ะ
เห็นไหมพี่ก็เลยมองว่าเออโรงแรม ฟ้าหลวงเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยนะจริงๆเนี่ยไปบึงสีไฟตรงนี้ทุกคนแล้วถ้าเกิดเดินกลับไปทางเดิมที่ทางรถไฟอ่ะจะผ่านวัดท่าหลวงแสดงว่าโรงแรมอยู่ตรงกลางวัดท่าหลวงกับบึงสีไฟเลย
ใช่ ใช่
ทำเลทองมากเลยและดูสิครับทุกคนบรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศห้องนอนสบายห้องเลิศมาก
ขอบคุณค่ะ
เลิศห้องสวยแล้วก็นอนสบายอาหารเช้าก็อร่อยแล้วก็ดูสิยิ้มแย้มบริการนี่แบบไม่ได้นัดกันเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้นัดค่ะ
ไม่ <laughs> ไม่ได้นัดกันเดี๋ยวจะหาว่าเราใช
ไม่ได้นัดค่ะ เดินลงมาทิ้งออกมาข้างน่อกพอดี
เนี่ยค่ะต้องสัมภาษณ์กันสดๆเลยแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้เป็นเอ่อครั้งแรกแล้วมาเจอโรงแรมที่ดี one of the best เลย
ค่ะ
น่ารักมากนี่คือฟ้าหลวงหนูจ๋าเออโรงแรม มีก็มีหลายห้องเนาะ
ใช่ค่ะมีหลายไทป์
ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาช่วงช่วงช่วงไหนที่พีคๆนี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ส่วนใหญ่โรงแรมเราจะเต็มเกือบเกือบทุกวันส่วนใหญ่อ่าที่เนี่ยจะเป็นเซลล์พักซะปกติ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าวันไหนที่เป็นวันปิดทริปก็จะมีข้าราชการนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมาพักอยู่บ้างค่ะ
อา อาแล้วนี่พี่ก็โชคดีมากได้มาถือว่าครั้งแรกก็เจอโรงแรมที่ดีที่สุดเลยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยเดี๋ยวจะหาว่าแหมอวยคุณอยากให้ชาวโลกมาสัมผัสบรรยากาศตรงนี้ถนนตรงนี้เขาเรียกว่าถนนเส้นอะไรนะถ้าเกิดบอกเขาว่าเออโรงแรมฟ้าหลวงมานี่ผ่านลาดวิถีตรงนี้มาเนาะเดินมาเส้นเส้นไฮเวย์เหรอฮะหรือว่าไงตรง
จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> อืม อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นถนนเส้นอะไรแต่ว่าถ้าถ้ามาจากทางบึงสีไฟอ่ะจะเป็นเส้นบายพาส
อ่า ตรงนี้ค่ะ บายพาสอ๋อบายพาสอยู่ตรงนี้อ๋อพี่นึกว่าบายพาสอยู่ตรงตรงเส้นตรงตรงตรงฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอฮะ
เส้นแบบ ใช่ค่ะตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้มันเส้นอะไรอ่ะถ้าเป็น
อันนี้จะเป็นเส้นเส้นหลักจากอ่าแยกออกจากถนนโรงพยาบาล
อ่า
ตรงเนี้ยจะเป็นสี่แยกโรงพยาบาล
โรงพยาบาลชื่อ
ใช่ค่ะโรงโรงพยาบาลพิจิตร
โรงพยาบาลพิจิตรเลยโอเค
ใช่ค่ะ
ฮะเพราะเมื่อวานพี่เดินมาผ่านท่าหลวง
โรงพยาบาลพิจิตรแล้วก็ ถ้าถ้าถ้าขึ้นเหนือถ้าขึ้นไปทางทางเนี้ยก็จะซ้ายไปวัดท่าหลวงเลย
จ้ะจ้ะเออ
แล้วถ้าขวาก็จะเป็นห้างโลตัส
ใช่เมื่อวานผ่านแต่ว่าไม่ได้ไปถึงโลตัสเลยเลี้ยวมาแล้วก็ไม่ไกลนะพี่พูดถึงเป็นครั้งแรกแล้วก็ลงจากรถไฟพี่เพิ่งรู้ว่าเป็นแม่น้ำน่านตรงนั้นเป็นสะพานที่สวยมากเลยอะทุกคนแล้วก็เดินมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไกลค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงที่จะมีอีกทีหนึ่งก็จะเป็นงานประจำจังหวัดพิจิตรก็คืองานแข่งเรือ
สะดวกส ช่วงเดือนไหนจ๊ะ
จะเป็น เดือนอ่าเสาร์อาทิตย์แรกของต้นเดือนกันยา
ของ ช่วงเดือนกันยากำลังจะหนาวๆช่วงนั้นเนาะตุลงตุลาพฤศจิกา
ใช่ ไม่ยังจะหนาวถ้าพิจิตรจะหนาวก็ปลายๆเลย
ไล่ไปช่วงนั้น อ๋อช่วงนั้นกันยามันยังเป็นฝนๆอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าต้องใช้น้ำในการแข่งเรือ
ฝนค่ะปลาย ใช่ค่ะตอนนี้น้ำก็เริ่มมาแล้ว
อ่า
เริ่มซ้อมเรือกันแล้วตอนนี้
แล้วเขาก็จะแข่งกันหน้าวัดหลังวัดท่าหลวงอะฮะตรงเป็นสนามเลยฮะทุกคน
ใช่ค่ะแข่งกันหน้าหน้าวัดท่าหลวงเลย ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกค้าก่อนลูก นี่ค่ะทุกคนเพราะว่าวัดท่าหลวงเนี่ยจะเป็นสนามแข่งเรือชิงถ้วยพระราชทานประจำปีทุกคนและตรงนั้นเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าไหลมาจากตำบลอำเภออำเภอสารพัดเอ่อเขาเลากามาแล้วก็ใช้พิธีใช้ในพระราชพิธีสำคัญสำคัญนะฮะน้ำน่านตรงนั้นนะฮะแม่น้ำมังกรทุกคนจ๋าเราก็ตื่นเต้นไงสัมภาษณ์น้องเขาคุยกับน้องเขาโดยบังเอิญค่ะนะฮะเนี่ยค่ะช่องของเราสดๆบอกต่อสิ่งดีๆทุกคนจ๋าเนี่ยฮะแน่นอนที่สุดโรงแรมดีๆแบบนี้ที่พักดีๆแบบนี้แล้วก็ไม่ไกลนะฮะไม่ไกลจากวัดท่าหลวงไม่ไกลจากบึงสีไฟอยู่ตรงกลางเดินมาได้ยิ่งขับรถมายิ่งสะดวกค่ะทุกคนนะฮะน่ารักมากนะฮะมีความเป็นกันเองส่วนตัวและเรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าปลอดภัยสงบ แล้วก็จะเข้าออกก็ไม่ต้องมานั่งโดนมีใครจับตามองฮะแต่นี่คือเป็นความเป็น privacy ทุกคนแต่ในเรื่องของความปลอดภัย security แน่นอนมันต้องมีการให้เกียรติกันมีเอ่อกล้องวงจรปิดอยู่แล้วถูกไหมฮะที่จะต้องเอ่อสำหรับบันทึกภาพเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของชาวโลกที่มาเยือนเมืองน่ารักแบบนี้เมืองถิ่นกำเนิดพระเจ้าเสือแข่งเรือประเพณีกันทุกปีค่ะทุกคนช่วงอ๋อเหรอเสาร์อาทิตย์แรกของกันยานะฮะทุกคนถ้าเกิดใครมาเที่ยวแถวนี้ก็วางแผนกันดีๆบึงสีฟงสีไฟมีพิพิธภัณฑ์สัตว์นงสัตว์น้ำแล้วก็มีบ่อจระเข้ด้วยนะเห็นว่าเราจะได้ไปไหมวันนี้ไปเนาะเพราะว่ามีเวลาอีกหนึ่งคืนเนี่ยอาหารเช้าอร่อยมากทุกคน นี่ค่ะฟ้าหลวง Resident Hotel ทุกคนจ๋าว้ายนกเขานกเขากำลังคาบกิ่งไม้กำลังจะสร้างรังตื่นเช้ามาได้ยินเสียงนกเนี่ยทุกคนได้ดูนกเขาไหมนี่นี่นี่ น่ารักมากเลย นะฮะ นี่ค่ะ น่ารักทุกคน บรรยากาศดีมาก นะฮะ นี่ฮะทุกคน ดอกไม้สวยนะฮะอ๋อนี่ไงอ้วนอ้ายอ้วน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 ปลาเผาอ้วน ปลาน้ำจืดเนี่ยหาร้านอาหารของอ้วนอยู่ตรงนี้ที่ดังมากๆเห็นไหมเดินไปอีกนิดนึงก็สี่แยกโรงพยาบาลพิจิตรทุกคนและไปวัดท่าหลวงก็ไม่ได้ยากก็จะเจอโลตงโลตัสโกลบอลโฮมตรงนี้เลยรถมากงั้นขอโพสต์คลิปนี้ก่อนนะจะได้วางแผนว่าจะไปบึงสีไฟหลังเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเราไปอ้วนไหมไปอ้วนอ้วนอ้วนร้านอ้วนอยู่ตรงนี้เราต้องแบบว่าเออเวลาใครมาพักที่นี่กินอาหารเช้าเสร็จเผื่อใครจะไปฝากท้องที่ร้านอ้วนเขาบอกมีปลาน้ำจืดอร่อยอร่อยเยอะมากเลยนะฮะทุกคนจากดูบรรยากาศนี้ อาหารเช้าแล้วมีคาเฟ่ นะฮะ Two Elephant นะฮะอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคนจ๋า นะฮะ บรรยากาศดีมากไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์ memory ต้องลบ mem แล้วก็ เอ่อเตรียมนะฮะ ไปบึงสีไฟค่ะแล้วก็จะได้มีเวลาถ่ายคลิปเพราะว่าเดี๋ยวถ้า mem เต็มขึ้นมาหรือว่าเอ่อแบตหมดขึ้นมาจะเป็นเรื่องค่ะจะได้นะฮะต้องเตรียมวางแผนดีๆทุกคนนี่คือฟ้าหลวง Resident Hotel บรรยากาศดีมากๆนี่ฮะทุกคน เป็นขวัญใจของนักเดินทางนักท่องเที่ยวชาวโลกนะฮะ เต็มเกือบเต็มทุกวันอ๋ออำเภอโพทะเล กับโพประทับช้างคนละที่กันเลยเราจะจำศัพท์กันเนาะโพทะเลนี่คือหลวงพ่อเงินโอ้คงไม่ได้ไปทริปนี้แน่ๆแต่ถ้าโพประทับช้างจะเป็นวัดโพประทับช้างอะฮะเป็นที่ที่เกิดของพระนเรศวรเลยนะวัดโพประทับช้างเนี่ยทุกคนจ๋า นี่ฮะ บรรยากาศดีมากห้องนอนรถสบายมาก นี่ฮะดูห้องสิฮะทุกคนอวด อวดโชว์ห้องเลิศมากนะครับ อุปกรณ์ครบครันบรรยากาศดีครับทุกคนจ้า เจอกันคลิปหน้านะครับ